สวัสดีครับผม วันนี้มา รีวิวเกี่ยวกับที่ดิน ภาคอีสานในเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับผม ที่ดินว่างเปล่าเนาะ เอามาสร้างเป็นแหล่งอาหาร แล้วก็ ทำเป็นแหล่งเพาะเงินทุนครับผม บางทีบางท่านอาจจะ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศเนาะ เป็นพี่น้อง ภาคอีสานที่ไปทำงานต่างประเทศ ก็มี อย่างเช่นประเทศอิสราเอล เกาหลีเนาะที่ไปทำงานเกี่ยวกับ งานงานสวนพูดง่ายเนาะที่ต่างประเทศ ก็มีติดต่อเข้ามาซื้อที่ดินภาคอีสานนี่หลายเจ้าเลยแหละ มีเจ้าหนึ่งที่มาจากเยอรมันเลยแหละครับผม ก็เขาเอาไปทำเป็นซื้อเก็บไว้ทำเป็นฟาร์มในอนาคต ก็มารีวิวให้ดูเนาะที่จากที่ดินแปลง ราคาไม่กี่แสนบาทต่อไร่เนาะ แสนกว่าๆเมื่อก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะพี่น้อง เผื่อมีท่านใดอยู่ต่างประเทศเนาะสนใจ มีแนวความคิดอยากจะลงทุน ที่ดินบ้านเกิด แล้วก็ เจ้าตัวอาจจะทำงานอยู่ต่างประเทศก็ติดต่อสอบถามทางเพจซื้อขายที่ดินหนองบัวลำพูครับผม ซื้อที่ดินมาเก็บ เนาะมาเก็บแล้วก็สร้างเป็นแหล่งอาหาร ทำทำเงินทุนให้มันงอกเงย ก็มันดีกว่าที่เรา ไปทำงานอยู่ ห้าหก ปีแล้วก็เก็บเงินรอกลับมาถึง มาซื้อที่ดินอย่างนี้นะครับผม อันนี้มารีวิวลักษณะเป็นแนวความคิดที่แปลงนี้ ถูกรีโนเวทหรือถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นแหล่งอาหาร ใช้เวลาหนึ่งปีครับผมพี่น้อง กับราคาเงินทุนอยู่ใน อ่า ไม่กี่แสนเนาะ แต่มันเพิ่มเอ่อเพิ่มว่าท่าน มันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเป็น เป็นหลายเท่าตัวนะเกือบเกือบสองเท่าตัวแล้วครับพี่น้อง จากที่ดินว่างว่างเปล่าเนี่ย เนาะ ก็มีแปลงลักษณะเป็นป่ายูคาอย่างเงี้ยเนาะ อ่าแล้วมีพี่น้องที่ซื้อไป ก็ผ่านไปสามปีจะตัดป่ายูคาได้เลยนะครับผมเนี่ยมันจะโตขึ้นทุกปีทุกปี ตัดแล้วก็งอกขึ้นมาตัดแล้วก็งอกขึ้นมา มันเป็นราคาหรือเป็นเปรียบเหมือนดอกเบี้ยที่ให้เราเก็บผลผลิต เนาะ ตรงนี้ผมจะพูดถึงที่ว่างเปล่าเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจเนาะ พี่น้อง บ้านเราที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศมีเยอะครับผมแล้วก็มีเงิน ส่งฝากธนาคารไทยทุกเดือนทุกเดือนเนาะ บางท่านอาจจะไปเป็นครอบครัวเนาะบางท่านก็ไปเป็นแบบ อ่าสามีภรรยาเนาะเก็บเงินส่งฝากแบงก์เมืองไทยทุกปีทุกปีหลายแสนเนาะ ผมว่า ลองเอาแนวความคิดนี้ไปประยุกต์ดูเนาะ ก็ เราเราทำงานเหมือนเดิม แต่ เงินที่ได้มาเราไม่ไปฝากธนาคารเนาะ เอามาฝากลงกับที่ดินว่างเปล่าแล้วก็ อ่าอ่าสร้างเป็นแหล่งอาหาร ให้มันงอกเงยขึ้นมาด้วยเงินทุนของเราเนาะ ทวีคูณนะครับผมพี่น้อง ถ้าผ่านไปสัก สามสี่ ปี เงินทุนเราจะเพิ่มทวีคูณขึ้น สองเท่าตัวครับผมเนาะ หลังจากที่ท่านทำงาน สามสี่ ปี กลับบ้านเนาะกลับบ้านเรา ต้องการเป็นเงินสดเราก็บอก เพื่อนเพื่อนบ้านหรือพี่น้องของเราเนี่ยแหละ อ่าถ้าสนใจก็ปล่อย ปล่อยออกไปเนาะ ก็ทำ ทำกำไรในส่วนต่างที่เราสร้างขึ้นมาครับผม เหมือนที่ดินแปลงนี้แหละถูกสร้างขึ้นมา หนึ่งปีเต็มๆเนาะ ก็จากที่ จากที่รกร้างแบบนี้รกร้างแบบนี้พี่น้อง เนี่ย รกร้างแบบนี้มูลค่าของมันจะต่างกัน ไปคนละเรื่องเนาะพี่น้องเพราะว่า เราถูกสร้างขึ้นมาเป็นแหล่งอาหารหรือเป็นลักษณะ สวนครัว ครับผม เผื่อมีท่านสนใจเนาะ อ่า renovate หรือเอออ่าไม่ใช่ renovate อ่าสร้างแหล่งอาหาร เพราะเงินทุนให้งอกเงยขึ้นมาใน อ่าในที่ของเรา ด้วยการ ซื้อที่ดินว่างเปล่าสักแปลงหนึ่งเราก็มาสร้างเป็นแหล่งอาหาร เนาะ อ่ารีวิวแปลงนี้ก็คือ พื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆใช้เวลาสร้าง หนึ่งปีเนาะพี่น้อง หนึ่งปีนี่ ก็ดูมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยนี่ ตอนนี้แปลงนี้อยู่สามเท่าตัวเนาะ มูลค่าตอนนั้นก็ อ่าผมขายแปลงข้างๆนี่ไปเท่าไหร่นะ อ่า สามร้อยกว่าตารางสามร้อยเจ็ดสิบกว่าตารางวานี่ขาย ปีที่แล้วไปประมาณ หกแสนหกแสนเนาะ อ่าแปลงนี้มันอยู่ในราคาล้านหลักล้านแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็ มองดูในมุมมุมลักษณะเป็นการลงทุนนะพี่น้อง ไม่ได้มองดูในการลักษณะซื้อที่ดินนะ มองเป็นการลงทุน เพราะว่าอนาคต สินทรัพย์ที่มีความมั่นคง มีความมั่นคงแล้วก็มีมีอ่า ราคาเพิ่มทวีคูณขึ้นทุกปีก็คืออสังหาริมทรัพย์เนาะ เพราะในยุค ในยุคปัจจุบันเนาะในยุค เงินเฟ้อเนี่ย เราจะไปรักษาเงินสด หรือจะไปเก็งทองคำก็ได้นะแต่ความเสี่ยงในการเก็งทองคำคือ หาที่เก็บลำบาก เนาะ ถ้าซื้อทองคำแท่งเนาะ ถ้าซื้อมาสักสิบยี่สิบบาทเนาะ หรือห้าสิบบาทเนี่ย เราจะไปเก็บที่ไหนครับผมบางที ความเสี่ยงของการเก็บทองคำมัน มีความเสี่ยงมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าทองคำไม่มีมูลค่าเพิ่มนะมีครับผมเพราะในภาวะ สงครามและก็ในภาวะ เศรษฐกิจเงินเฟ้อแบบนี้เนาะ สิ่งที่ตามมาก็คือ ที่ดินเนาะที่ดิน จะรองรับกับเงินเฟ้อได้ดีที่สุดพี่น้อง เพราะว่า อ่า ในกระแส New Normal ในกระแส อ่า อ่าเกษตรกำลังขยายตัว เนาะเกษตรกรหรือ แหล่งเพาะ ผลิต อาหาร กำลังมาแรงพี่น้องถ้า คนไหนที่มีทุน หรือมีความสามารถในการสร้างแหล่งอาหาร เนาะในเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยผสมผสานเนี่ย จะเป็นการสร้าง เงินทุนหรือเป็นการสร้าง กำไรจากอสังหาริมทรัพย์ ได้ง่ายครับผม เพราะว่า ประชากร แล้วก็ คน ต่างชาติเนาะ คือจะเข้ามาครอบครองที่เกษตรกรรมเนาะ เยอะขึ้นเดี๋ยวนี้มีเห็นติดต่อมาอยากได้ที่ภาคอีสาน เป็นพันๆไร่ ทำฟาร์มเนาะ เพราะอยู่ในเกษตร ในยุคเกษตรกรรมเนี่ยกำลังขยายตัวเพราะมัน คนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มเริ่มจะ เข้าใจแล้วครับผม คือเราทำงานบางบางท่านเนาะทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบปี จนกระทั่งอายุสี่สิบห้าปีเนาะ ต้องขนของจากโรงงานอุตสาหกรรมกลับมาอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิด เนาะต้องกลับคืนสู่พื้นฐานเดิมพี่น้อง มันก็เลยมามีกระแส New Normal เกิดขึ้น สร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง ผลิต อาหารขึ้นมาเองใช้เองบริโภคเองเนาะพี่น้อง มันก็เกิดเป็นกระแสตามๆมาเดี๋ยวนี้เป็นไปทั่วโลกเนาะ เพราะเราจะอาศัยแต่ตลาดตลาดสด คือภาวะเงินเฟ้อเราหาไม่ทัน การบริโภค ข้าวปลาอาหารมันจะแพงขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าผลิต ขึ้นมาเองมันจะเซฟค่าใช้จ่าย เราจะตีเป็นเงินไม่ได้แต่ว่า เงินมันจะงอกขึ้นมาในอสังหาริมทรัพย์เนาะ อ่าอย่างเช่นเนี่ยกลุ่มกลุ่มต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มที่เห็น ในบนพื้นที่แปลงของเราเนี่ย ก็มีพริก สามสี่ต้น มะเขือเครือและมะเขือเปราะ กล้วยมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวน้ำหอม ในกลุ่มนี้สามารถ ทดแทนเงินหลายร้อยบาทเนาะต่อเดือน ก็เปรียบเหมือนดอกดอกเบี้ยนะครับผม ถ้าเรามีเงินหนึ่งแสนบาทไปฝากธนาคารเนี่ย อ่าหนึ่งปี ดอกเบี้ยที่ธนาคารให้ไม่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับผม เผลอๆไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่ถึงบาทไม่ถึงห้าสิบตังค์ด้วยต่อปี แล้วมีการหักค่าบริการทาง ธนาคารด้วยค่ารักษาบัญชี เราเอาเงินหนึ่งร้อยบาทมาทำ อย่างเงินหนึ่งร้อยบาท อ่าสมมติเรามีที่อยู่หนึ่งไร่ เงินหนึ่งร้อยบาทเราไปซื้อ พริก หนึ่งถาดมันมีร้อยห้าต้น ถ้าปลูกพริกไปเป็นเวลาเก้าสิบวันเนี่ย เงินหนึ่งร้อยบาทมันจะทวีคูณเป็น หนึ่งพันบาทนะพี่น้อง ก็ลองมองภาพแบบง่ายๆเนาะ เราไม่ต้องไปทำเป็นการค้า คือ พริกต้นหนึ่ง สามารถให้ผลผลิต หนึ่งกิโลละหนึ่งกิโลเนาะ ตีง่ายๆเลยหนึ่งกิโล แล้วมันจะทดแทนเงินเราเปรียบเหมือนดอกเบี้ย แล้วเงินเราไม่สูญหายด้วย อ่าที่ดินอ่าสมมติท่านมีเงินอยู่ห้าแสนบาท ถ้าสมมติหาซื้อที่ดินเกษตรอยู่ใกล้ๆบ้าน คือรัศมีจากหมู่บ้านไม่เกินสองกิโลเมตร ห้าแสนบาทอาตี ช่วงนี้ถ้าที่ติดถนนเนาะ ก็มีบางแปลงอาจจะขายอยู่ในราคาอยู่ อ่า สามแสน ต่อไร่นะ สามแสน หมายถึงแบ่งขายนะสามแสนถึงห้าแสนต่อไร่ ถ้าซื้อมาหนึ่งไร่เอาเฉลี่ยอยู่สองแสนห้า ผ่านไปสามปี เงินสองแสนห้าเนี่ยอาจจะเป็นเจ็ดแสนบาทครับผมพี่น้อง ก็ไม่ได้เสียหายครับผม ท่านใดชอบในการลงทุนอสังหา ท่านใดชอบในการ สร้างแหล่งอาหาร เป็นลักษณะ สวนครัวใหญ่ๆของครอบครัว ทุกคนต้องมีนะครับผมยุคใหม่ New Normal ยุคภาวะเงินเฟ้อเนาะ หาหาได้น้อยใช้เยอะ มันไม่ไหวแล้วครับผมต้องมาสร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง คือหันมาลงทุนเกี่ยวกับ ที่ดิน ลงทุนเกี่ยวกับอสังหา บวกผสมผสานเกษตรกรรม เข้าไปเนาะมันจะเป็นการสร้างพื้นฐานแบบใหม่ เขาเรียก New Normal เนาะ คือชีวิตเดิมๆแต่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ ทำทุกอย่างที่เรากินได้ปลูกทุกอย่างที่เราชอบนะ มันก็จะเกิดเป็นขึ้นมาแหล่งอาหารขึ้นมาครับผมเงินทุนจะไม่สูญหายครับผม ก็ลองฝากครับผมถูกใจกดไลค์กดแบ่งปันพี่น้อง ฝากติดตามเพจซื้อขายที่ดินหนองบัวลำพูด้วยครับผม ถ้าสนใจ ลงทุนหรือสนใจที่ดิน ภาคอีสาน ในเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำพูติดต่อสอบถามได้นะครับผมฝากด้วยนะครับผม เรามาลงทุนเกี่ยวกับอสังหาสร้างเงินทุนให้งอกเงยด้วยการสร้างสวนครัวเป็นของตัวเองเนาะ หนึ่งคนต่อหนึ่งไร่เนาะ ถ้าสมมติครอบครัวนั้นมีสามคนก็สามไร่ สร้างไปเป็นเวลาห้าปี เงินเรามันจะงอกเงยเป็น ทวีคูณครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ